สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาดูผลของอ่าผลของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะพี่น้องเนาะ ผลของฮานอยวันนี้สูตรหนึ่งไม่เข้านะคะพี่น้องค่ะ ไม่เข้านะคะ อ่าของ พิเศษเนาะอ่าศูนย์แปดกับแปดสองอันนี้น้องหวึงก็หลุดไปนะคะขอโทษขอ พี่น้องค่ะ ส่วนน้อยปกติน้อยปกติน้องหวึงให้เด่นรูดฟันที่สามนะคะ เจาะไม่เข้าค่ะพี่น้องดูมีสามแปด สามเจ็ด สามสี่ สามสอง สามศูนย์ ไม่เข้านะคะพี่น้อง อ่าหลุดไปนะคะ ตะกลางกำลังวันมีนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนล่างล่างก็สี่ห้าก็ไม่เข้าค่ะพี่น้องค่ะตารางกำลังวันก็มีแต่สี่นะคะ อ่า วี ไอ พี บน วี ไอ พี บนก็ เก้าแปดก็ไม่เข้านะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็มี นะคะอ่าส่วนสองสี่ตารางกำลังวันน้องหวึง มีสี่ ส่วนล่างก็ไม่เข้าค่ะพี่น้องค่ะอ่ารอบนี้ฮานอยสูตรหนึ่งหลุดเลยนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยหลุดตะพืดตะพื้อเลยพี่น้อง เลยว่าเขาแต่ เด่นแล้วก็รูดฟันนะคะที่สามของฮานอยสูตรปกตินะคะพี่น้องค่ะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่สิบสองนะคะอ่าสูตรนี้ไม่เข้าวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้ออ่ามาตามต่อกันของวันที่สิบสองจ้า อ่ามาตามต่อกันของวันที่สิบสามค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยพูดผิดค่ะพี่น้องค่ะ อ่าฮานอยฮานอยสูตรหนึ่งของวันที่สิบ สิบสามนะคะ ฮานอยสูตร ของวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องค่ะ อ่าน้องหวึงก็จะได้เด่น เด่นศูนย์กับสองค่ะพี่น้องค่ะ เด่นศูนย์กับสอง ใครที่ชอบรูด รูดฟัน ที่สองนะคะพี่น้อง กล้องก็ไม่โฟกัสพี่น้องเอ๋ยสักครู่นะคะ ศูนย์ก็จะมีนะคะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ส่วนสองนะคะพี่น้องค่ะ สองสาม สองหก สองเก้า สองแปด สองห้า ส่วนตารางกำลังวันนะคะพี่น้องค่ะตารางกำลังวัน เดี๋ยวน้องวงเปลี่ยนสีก่อน ตารางกำลังวันนะคะพี่น้องค่ะ ตารางกำลังวันก็จะมีเก้านะคะพี่น้องค่ะมีเก้ามีสี่ มีเจ็ดแล้วก็มีหกนะคะพี่น้องค่ะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงสื่อกลางนะคะที่อยากนำแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบึงด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้น้องบึงทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยค่ะ อ่าสุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ